ยังนี่
ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์นะครับ ก็จะเป็นเวลาการปล่อยตัวของชปนทรนะครับ ครับพร้อม การทดสอบพร้อมแล้วนะครับ ก็จะเป่าให้ขึ้นสัญญาณนกหวีดครับนี่ก็เริ่มจับเวลานะครับ นี่ก็คือเริ่มต้นการปล่อยตัวนะครับ เดี๋ยวไปถึงทางโค้งไฟกันนะ เดินตามมานะครับเดินตามมา เดี๋ยว
เคลียร์กันเลย
หือ
สรุปเอา สรุปคือสิบห้ากิโล เป้แปดบอกอีกปืนแม่นบ่
แม่น เกินประมาณสาม
แล้วบัดที่เนี่ยนี่เก็บ
นี่เก็บก็ต้องลด
อืม
ลดในเป้
นี่เก็บก็ เอ็ม สองสามเนี่ยเอา ลดของในเป้แต่ของในเป้มันมันก็เกินแปด
อืม
ผิดบ่
รถเบสิก เบสิกรถ
บ่เคลียร์
แต่แต่พูดถึงว่าพี่ ท่านบอกว่าเป้กับปืนลงเออเป้กับปืนลงกันแล้วสิบห้าโลก็แบกบ่ทำได้ดอก
แต่ยังไม่ทันเคลียร์ไงเอา
แม่น
อะไรพี่
ไปดูที่
ไม่
ของเอาของสิบสี่รายการ
บ่เกินจั่งใดก็เกินพี่
อ่าของสิบสี่รายการแล้วบวกกับปืน
แม่นแต่ถามว่าซุมื้อนี้แต่ก่อนน่ะเราเข้าความเข้าใจคือเป้สิบห้าโล
เป้เต็ม แม่น
อ่าเป้สิบห้าโล
อืม
แล้วมาบวกอาวุธประจำกาย แล้วมาบวกสายเกงกับหมวกอีก
สายเก่งทิ้งน้ำ
บวกอีกเด้อบัดนี้
แล้วก็มาปืนปืนพกอ่ะ
ปืนพกอีกครับ
อันนี้เมื่อกี้เขาบ่ชั่งสายเก่งกระติกน้ำนะ
แม่นก็ถึงว่าไง
เออ
เขาชั่งแต่ปืน
กันยิงกันมันบ่เคลียร์ไงไง
แล้วค่อยตามไง
ถามผมผมก็ยังว่า คือมาเคลียร์แต่ว่าสรุปสุดท้ายแล้ว คือเอาง่ายๆว่าเป้อยู่หลังเราอะเบาแน่นอน
อ่าขั้นตอนนะครับ
แม่น เป้เบา
ว่าตอนนี้เวลา
ยิ
บ่มันบังคับของรายการเดะ
สี่สิบห้านาที
เบสิกโลด
นะครับ
แต่ว่าพูดถึงมันก็ต้องเอาออกบ่ได้ไง
กรรมการบริเวณ
แม่น มัน
มันก็เกิน
การจะเร่งรีบ
บังคับแบก
มันก็เกิน
ก็จะขานเวลาไปเรื่อยๆนะครับ
จั่งใดอะ
ไม่เก็บเกิน
สูสีแบก แบกสูสีกันแต่ว่ามันหนักแต่ปืน
ก็จะขานเวลาไปเรื่อยๆ
แต่คือมันก็เบากว่าเราฝึกซุมื้อนี้แท้ๆ เอาเป้เบาลงก็แล่นดีกว่าเขาเลยนี่แม่นบ่
แม่น
คุณค่าทางจิตใจเดะ
อ่าหน้าบริเวณนี้นะครับก็จะมีป้ายบอกจุดที่สุดการ
ๆพี่ฝึกกับพี่ฝึกสิบโลเลยเออ
ว่าตกลงแบกอะ
จะเร่งรีบ
แบกสิบ
อ่า
โลแม่น ให้แบกสิบโลตลอดเลย
แล้วก็มีเส้นแดง
แต่ว่าเป้ผมแบกเท่าใด
เท่าไร
เมื่อก้าว
ผมแบกสิบห้าโล
ข้าม เส้นแดง
ก็บวก
โอ้ย
ข้างใดข้างหนึ่งก็คนสุดท้ายนะครับ
เบ็ดเสร็จยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโลอะ
ก็หยุดจับเวลานะครับ
ก็หายไปเป็นครึ่งอะ
ส่วนเวลานะครับ
อืม ดี
การ
แต่ซุมเขาบักโต้งนะ
เกณฑ์ผ่านนะครับการให้การใช้เวลาทดสอบไม่เกิน
พี่ น้องข้อยบ่ไหวจักคนเลยพี่บอกว่ามันไปเรื่อยๆโต้งว่าทันฟ้าวดอกไปค่อยๆไปวะ
หนึ่งร้อยห้าสิบนาทีนะครับเต็มก็หนึ่งร้อยยี่สิบนาที
โอ้ยโต
คิดเวลาเป็นทีมคิดเวลาคนสุดท้ายนะครับ
ไอ้ผู้โต้งแหล้วมาขุนเอา
อืม
การคิดคะแนนเป็นทีม ก็คือเอาคะแนนที่เราได้เดินเข้าได้เวลาเท่าไหร่คูณจำนวนคนที่ทำการทดสอบหมายถึงว่าผ่านการทดสอบนะครับหารด้วยสิบสอง ก็จะเป็นคะแนนของทีมนะครับ อันนี้คะแนนตรงนี้ตามคำแนะนำมีนะครับ ขั้นตอนไปนะครับ ตอนนี้ก็คือ